สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมญาณดวงหนึ่ง คลิปนี้ผู้จัดทำจะมาอธิบายความแตกต่างระหว่างสัทธรรมปุณฑริกสูตรและวัชรปรัชญาปารมิตาสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรมหายานในระดับสูงสุดทั้งสองพระสูตรค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าหากเราจะบอกว่าพระสูตรใดพระสูตรหนึ่งเป็นพระสูตรระดับสูงสุด ก็ควรจะมีพระสูตรเดียวใช่ไหมคะ แต่สาเหตุที่วัชรปรัชญาปารมิตาสูตรเป็นความรู้อันสูงสุด ในขณะที่สัทธรรมปุณฑริกสูตรก็เป็นความรู้อันสูงสุดเหมือนกัน ก็เป็นเพราะว่า วัชรปรัชญาปารมิตาสูตรเป็นความรู้อันสูงสุดในระดับของผู้เรียนค่ะ ส่วนสัทธรรมปุณฑริกสูตรเป็นความรู้อันสูงสุดของครูผู้สอนธรรมค่ะ ทีนี้เรามาดูจุดประสงค์ของพระสูตรทั้งสองพระสูตรค่ะ สำหรับระดับผู้เรียนนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนวัชรปรัชญาปารมิตาสูตร ก็เพื่อนำพาปวงพระโพธิสัตว์ให้เข้าถึงความไร้รูปแห่งธรรมทั้งปวง สอนให้ละรูปทั้งปวง คืออัตมลักษณะ ปุคคลลักษณะ สัตวลักษณะ และชีวลักษณะ ยังผลให้ปวงพระโพธิสัตว์บังเกิดอนุตตรสัมมาสัมโพธิ บรรลุพุทธะในที่สุดค่ะ เพราะผู้ที่ละรูปทั้งปวงจึงได้ชื่อว่าพุทธะทั้งปวง มาระดับครูผู้สอนธรรม พระพุทธองค์ก็จะคัดเลือกเอาปวงพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่เข้าสู่ธรรมอันไร้รูปไปแล้ว มาตรัสสอนสัทธรรมปุณฑริกสูตร ก็เพื่อฝึกสารถีผู้ควรฝึก ฉะนั้นแล้วจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ที่ก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสสอนสัทธรรมปุณฑริกสูตรนี้ ก็มีการคัดกรองกันเกิดขึ้น แล้วก็มีหลายคนที่หลุดออกไปจากพระสูตรค่ะ การฝึกสารถีผู้ควรฝึก ก็คือการคัดเลือกเอาบรรดาปวงพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ได้คุณสมบัติแห่งพระโพธิสัตว์ มาฝึกสอนให้กลายเป็นครูผู้สอนธรรม เฉกเช่นเดียวกับที่พระพุทธองค์ทรงเป็น และทรงสอนให้พระโพธิสัตว์ทำในสิ่งที่พระพุทธทรงกระทำค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ตำแหน่งพุทธะก็คือตำแหน่งบรมครูผู้สอนธรรมค่ะ คือคลังแห่งพระธรรมความรู้ทั้งปวง ก็เหมือนคนยุคปัจจุบันค่ะ ที่ทำธุรกิจใดก็ย่อมปรารถนาจะให้ธุรกิจของตนสืบทอดรุ่นต่อรุ่น พระพุทธองค์ก็เช่นกัน เมื่อพระพุทธองค์คือพระบิดาแห่งสรรพสัตว์ทั้งปวง ย่อมปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งปวง เติบโตเป็นพุทธะ เฉกเช่นเดียวกับที่พ่อเป็น จึงเกิดเป็นพุทธะรุ่นต่อรุ่น สรรพสัตว์ก็คือพุทธบุตรค่ะและนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้พระพุทธทั้งสามกาลจะต้องถ่ายทอดสัทธรรมปุณฑริกสูตร เมื่อเวลาแห่งปรินิพพานได้มาถึง และเมื่อพุทธะคือบรมครูผู้สอนธรรม เป็นคลังแห่งพระธรรมทั้งปวง พระพุทธะก็ย่อมคัดเลือกพระโพธิสัตว์มารับสืบสมบัติ สืบทอดวิชาความรู้และหน้าที่ของครูผู้ถ่ายทอดธรรมที่ดี เพื่อให้มีพระพุทธรุ่นต่อต่อไป ฉะนั้นหากสัทธรรมปุณฑริกดับสูญลง ก็จะไม่มีพระพุทธมาบังเกิดอีกเลย จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าเหตุใดผู้ที่ได้รับฟังสัทธรรมปุณฑริกสูตรทุกท่าน จึงได้รับพุทธธรรมนายว่าจะบรรลุพุทธะอย่างแน่นอน ก็เหมือนโลกในยุคปัจจุบันที่เมื่อคุณไปสมัครสอบไปสมัครเรียนเพื่อที่จะเป็นครูเนาะ และถ้าหากว่าคุณสอบผ่านได้รับคัดเลือกเข้าไปฝึกฝนที่จะเป็นครู แน่นอนค่ะว่าคุณก็คือครูในอนาคต ก็เหมือนกัน เมื่อพระพุทธองค์ได้คัดเลือกเอาบุคคลที่มีคุณสมบัติเพียงพอเนี่ยเข้ามาศึกษาสัทธรรมปุณฑริกสูตร แน่นอนว่าเขาเหล่านั้นก็คือพระพุทธะในอนาคตจะต้องบรรลุพุทธะอย่างแน่นอนค่ะ ทีนี้ผู้จัดทำจะอธิบายความวิเศษและความหาได้ยากของสัทธรรมปุณฑริกค่ะ สัทธรรมปุณฑริกสูตรคือโอกาสเดียวที่ทำให้ผู้ฟังมีโอกาสได้พบพระตถาคตจำนวนมิอาจประมาณในคราเดียวกัน ที่มาร่วมอยู่ในที่ประชุมสัทธรรมปุณฑริกนี้ ทั้งพระพุทธในอดีต พระพุทธในปัจจุบัน และพระพุทธในอนาคตกาล ต่างก็อยู่ในที่ประชุมนี้ด้วย ทำให้พระสูตรยาวมากค่ะ คนจำนวนมากจึงจับใจความไม่ได้ว่าพระสูตรสอนอะไร เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายในสัทธรรมปุณฑริกค่ะ อีกทั้งพระสูตรยังมีทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง ก็เพื่อเป็นกุศโลบายในการพูดซ้ำย้ำความ ก็เพื่อล้างสิ่งสกปรกที่ต้องล้างหลายๆครั้ง ซึ่งนี่ก็คือการหลั่งฝนแห่งธรรม เพื่อชะล้างอายตนะหกของผู้ฟังค่ะ คือการตีกลองแห่งธรรมรัวๆ เพื่อปลุกสรรพสัตว์ให้ตื่นขึ้น ทำให้ผู้ที่มีศรัทธาและความอดทนไม่เพียงพอ เข้าไปติดกับดักคือตาข่ายแห่งความสงสัยในขณะฟังพระสูตรว่า จะแต่งกลอนไปทำไมให้มันยาว สุดท้ายก็ฟังไม่จบ แล้วก็หลุดออกจากพระสูตรไปค่ะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระสูตรว่า พระพุทธะเป็นผู้พบได้ยาก เมื่อได้พบก็ยังอาจไม่ได้ฟังสัทธรรมปุณฑริกอีก เมื่อได้ฟังก็ยังยากจะเข้าใจ ยากจะเชื่อ ยากจะน้อมนำคำสอนมาปฏิบัติ และยากที่จะอธิบายพระสูตรให้ผู้อื่นฟังอีก ทั้งทรงอุปมาไว้ว่า แม้มีฤทธิเดชมากมายทำได้สารพัด ก็ไม่ถือว่าทำในสิ่งที่ยาก แต่การอธิบายสัทธรรมปุณฑริกนี่แหละ ที่ถือว่าได้ทำในสิ่งที่ยากแล้ว ผู้จัดทำอยากจะฝากทุกท่านไว้ว่า ในวันนี้แม้ว่าคุณจะอธิบายไม่ได้ แต่คุณสามารถชักชวนผู้อื่นมาฟังได้ค่ะ พระพุทธองค์ทรงอุปมาสาธยายบุญกุศลไว้ว่า บุญกุศลของคนที่ห้าสิบที่แค่ชักชวนปากต่อปากชวนให้ผู้อื่นมาฟังพระสูตรกันเนี่ย ยังมากมายเกินประมาณเกินกว่าที่จะสาธยายเป็นคำพูดได้ แต่ทว่าความยากลำบากในการเรียบเรียงและอธิบายพระสูตรนี้ ผู้จัดทำก็ได้แบกรับไว้แล้ว พวกคุณเพียงช่วยกันแจกก็บังเกิดบุญกุศลใหญ่แก่ตัวเองแล้วนะคะ จุดประสงค์ที่เราจัดทำคลิปนี้ขึ้น ก็เพื่อนำพาผู้ที่ศึกษาสัทธรรมปุณฑริกอยู่ก่อนแล้ว ให้หันมาศึกษาวัชรปรัชญาปารมิตาสูตรประกอบ และผู้ที่ศึกษาวัชรปรัชญาปารมิตาสูตรอยู่ก่อนแล้ว ก็ให้หันมาศึกษาสัทธรรมปุณฑริกสูตรประกอบค่ะ สาเหตุที่ช่องธรรมญาณดวงหนึ่ง นำเสนอพระสูตรในระดับมหายานเป็นหลัก ก็เพราะว่าพระสูตรระดับมหายาน ล้วนชี้ให้เห็นถึงพุทธญาณอันเป็นความว่างไร้รูป ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการศึกษาบำเพ็ญธรรมค่ะ ผู้จัดทำขอส่งแรงใจให้ทุกท่านได้พบความวิเศษของสัทธรรมปุณฑริก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อช่วยกันสืบสานพระสูตรในระดับมหายานนี้ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ